มาดูมะขามเทศนะครับ ต้นนี้โตไวมาก ใช้เวลา 3 ปีนะครับ สูงเกือบ 4 เมตร อยู่ใกล้คอกวัวครับ ได้สารอาหารดีครับ ใกล้คอกวัวใกล้น้ำ โตไวนะครับ และก็ให้ผลผลิตเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ ลูกใหญ่ครับ อวบ สุกนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็พอกินได้นะครับ หวาน ได้น้ำได้อาหารดีนะครับ ต้นนี้โตไว โอ้ สุดยอด ถ้าดูแลดีนะครับ ต้นไม้ผลไม้ที่เราปลูกก็อาจจะได้ผลผลิตเร็วขึ้นและไวขึ้นกว่าปกตินะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น ลูกใหญ่ฝักใหญ่สวยมากครับ สุก ชิมดูแล้วนะครับ ไม่ฝาดนะครับ รสชาติหวานกรอบๆนะครับ ผลพลอยได้จากการปลูกใกล้คอกวัวครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ มันเกิดขึ้นเองธรรมชาติ เพราะว่าบริเวณโดยรอบมีต้นมะขามเทศเยอะนะครับ พวกนกกระรอกอาจจะคาบเม็ดมานะครับ มาหล่นตรงนี้แล้วเกิดนะครับ พอได้กินครับ มะขามเทศ